สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าครับกับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์คำปังนะครับ มาในวันนี้ครับผมมีเรื่องราวครับเกี่ยวกับโบราณวัตถุนะครับจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครของเราครับนำมาฝากทุกท่านกัน คุณผู้ฟังครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับถือว่าเป็น แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนเรียกได้ว่าทุกเพศทุกวัยครับแล้วก็ยังเป็นสถานที่ต้อนรับอาคันตุกะระดับชาติของประเทศไทยมาอย่างช้านานด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมมรดกวัฒนธรรมของชาติไว้เป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นการยากครับที่จะบอกว่าโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุชิ้นไหนครับที่เป็นชิ้นเอกของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครแห่งนี้นะครับเนื่องจากทุกชิ้นก็มีความสำคัญด้วยกันหมดเลยอย่างไรก็ตามครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับมีโบราณวัตถุน่าสนใจนะครับที่จัดแสดงอยู่ในพระที่นั่งแล้วก็อาคารต่างๆเรียกได้ว่าทุกท่านไม่ควรพลาดเลยนะครับถ้ามีโอกาสเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างครับวันนี้รายการของเรานำมาเล่าสู่กันฟังครับ อันดับแรกเลยครับพระพุทธสิหิงค์จัดแสดงณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ครับ คุณผู้ฟังครับพระพุทธปฏิมากรรมศิลปะสุโขทัยล้านนาครับหล่อด้วยสำริดกะไหล่ทองซึ่งมีอายุราวๆพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ นับถือกันว่าเป็นพระพุทธปฏิมาศักดิ์สิทธิ์ทรงอานุภาพ ตามตำนานพระพุทธสิหิงค์นั้นกล่าวว่าได้อัญเชิญท่านไปประดิษฐานเป็นสิริมงคลนะครับอย่างพระนครหลวงและเมืองสำคัญตั้งแต่โบราณของไทยนะครับ ได้แก่นครศรีธรรมราชสุโขทัยกำแพงเพชรเชียงรายเชียงใหม่พระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ในรัชสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับ พระมหาอุปราชในรัชกาลที่หนึ่ง ท่านได้อัญเชิญมาจากเมืองเชียงใหม่นะครับมาประดิษฐานประจำพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้าณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะครับ เนื่องจากพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่อำนวยความอุดมสมบูรณ์จึงได้อัญเชิญออกไปให้ประชาชนนั้นสรงน้ำขอพรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยซึ่งภายหลังครับกรมศิลปากรก็ได้ขอพระบรมราชานุญาตหล่อองค์จำลองนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ และโบราณวัตถุชิ้นต่อไปครับพระคเนศจัดแสดงอยู่ที่ห้องศรีวิชัยครับอังคารมหาสุรสิงหนาถครับ พระคเนศสี่กรครับคุณผู้ฟังครับจากจันทสีสิงหสารีเกาะชวาประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะชวาตะวันออกอายุราวๆประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก นะครับ มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ลักษณะเป็นประติมากรรมจำหลักศิลานูนสูง ประทับนั่งบนบัลลังก์กะโหลกมนุษย์ หัตถ์ขวาบนถือขวาน หัตถ์ซ้ายบนถือพวงลูกประคำ หัตถ์ขวาและหัตถ์ซ้ายล่างถือถ้วยขนม ทรงศิราภรณ์ประดับด้วยกะโหลกมนุษย์ แม้แต่กุณฑลพาหุรัดเข็มขัดรัดองค์ทองพระกรทองพระบาท และภูษาครับทรงล้วนประดับด้วยลวดลายของกะโหลกมนุษย์ทั้งสิ้นครับ ซึ่งตามประวัตินั้นกล่าวว่าผู้สำเร็จราชการเกาะชวาครับ ซึ่งเป็นชาวฮอลันดานั้นน้อมเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ในคราวที่เสด็จประพาสชวาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ซึ่งปัจจุบันครับก็จะแสดงอยู่ที่ห้องศรีวิชัย อาคารมหาสุรสิงหนาถครับ และประติมากรรมโบราณชิ้นต่อไปครับ พระปัทมาปาณีโพธิสัตว์ครับจัดแสดงที่ห้องศรีวิชัยเช่นเดียวกัน พระปัทมาปาณีโพธิสัตว์ครับหรือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสองกรนะครับ ศิลปะศรีวิชัย อายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ครับ พบเพียงท่อนบนพระวรกายนะครับ โดยค้นพบที่วัดเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะเอียงพระวรกายครับทรงศิราภรณ์ ส่วนยอดของชฎามงกุฎนั้นหักหายไปแล้ว พระเนตรเหลือบต่ำนะครับสวมสร้อยประคำและกลองสอ พระอังสาด้านซ้ายนะครับคล้องผ้าเฉียงบ่า และทับด้วยสายชันโยประวีต สันนิษฐานว่าอาจเป็นองค์เดียวกับพระโพธิสัตว์ประถมาปานีที่กล่าวถึงในจารีตจากวัดเวียงว่านะครับ ถึงพระเจ้าธรรมเสตะสร้างปราสาทอิฐสามหลังเพื่ออุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์สององค์ครับ ซึ่งพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนี้มีผู้นับถือมาก ทางในพุทธศาสนามหายานและวัชรยานนะครับ ซึ่งเคารพนับถืออยู่ในชวาช่วงกลาง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็เป็นหลักฐานสำคัญครับที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างอาณาจักรศรีวิชัยในคาบสมุทรภาคใต้ กับราชวงศ์ไสเลนในชวาภาคกลางครับ และโบราณวัตถุชิ้นต่อไปครับได้แก่ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งซึ่งจะแสดงอยู่ที่ห้องสุโขทัยอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ ทรงผนวกเป็นพระภิกษุครับณวัดราชาธิวาสในสมัยรัชกาลที่สาม และเสด็จจาริกธุดงค์ไปยังหัวเมืองเหนือประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ทรงพบศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงและพระแท่นมนังคศิลาบาทที่เนินปราสาทเก่าสุโขทัยนะครับ และทรงอ่านจารึกได้เป็นพระองค์แรก โดยเนื้อหาในจารึกครับแบ่งออกเป็นสามตอนก็คือตอนที่หนึ่งตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงบรรทัดที่สิบแปดนะครับได้เล่าประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตั้งแต่ประสูติไปจนเสวยราชสมบัตินะครับ ใช้คำว่ากูเป็นหลัก ส่วนตอนที่สองครับเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงธรรมเนียมในเมืองสุโขทัยนะครับ และก็เล่าถึงการประดิษฐ์ตัวอักษรไทยเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก การสร้างพระธาตุเมืองศรีสัชนาลัยเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด และสร้างพระแท่นมนังคศิลาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับ โดยใช้คำว่าพ่อขุนรามคำแหงแทนคำว่ากูและจารึกตอนที่สาม ไล่มาตั้งแต่ด้านที่สี่บรรทัดที่สิบสองถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ เป็นคำสรรเสริญพระเกียรติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับและกล่าวถึงอาณาเขตของเมืองสุโขทัยที่แพร่ออกไป ก็สันนิษฐานนะครับว่าเป็นจารึกภายหลังหลายปีเนื่องจากตัวหนังสือนั้นไม่เหมือนกับตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะครับซึ่งจารึกหลักนี้กำหนดอายุตามปีศักราชที่ระบุไว้นะครับ คือปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า นะครับแล้วก็ได้ขึ้นเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกองค์การยูเนสโกด้วยเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่เรานำมานี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวไงก็มีเวลาเราจะมาต่อกันนะครับก็ต้องบอกว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับถือว่าเป็นแหล่งที่รวบรวมศิลปะวัตถุโบราณโบราณวัตถุต่างๆมากมายหลายชิ้นเลยนะครับทุกชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่เคยไปนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ครับที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครของเรานะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับในตอนหน้าแล้วกันนะครับก็จะนำโบราณวัตถุชิ้นอื่นๆนำมาฝากกันต่อนะครับกับรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ